ผมมีเด็กเอ็นมาเสนอให้พี่ผมจ่ายให้พี่สนใจปะ
เด็กเอ็น
เอาปะบ้านปู่ไหมง่ายกว่าไหม
อุ้ยชอบเลยครับ
ขออนุญาตถอดก่อนนะ อันนี้ต้องทำไงบ้างครับ
<laughs> อีหมอเขียวมาเสิร์ฟจริง นะแข่งเคลียร์เรื่องเด็กเอ็นเองกันเลย
5 ใน 50,000
โอ้จ่ายได้50,000เองแต่ใครจะเป็นคนโดนอ่ะ
พี่ดิพี่รับ
ไม่เอาไม่ใช่ไม่เอาพี่ไม่เอาพี่อ่ะ
ไปจิ้มเด็กมาสักคนหนึ่งได้จิ้มผู้ชายอ่ะ
นี่ง่ายเลยพี่ชาย
โหพี่ชาย
พี่ชาย พี่โสดไหม
อยู่เปล่าแฟนโสดเปล่า
พี่โสดไหมพี่โสดหรือเปล่า
โสดครับ
พี่เศร้าไหม
ไม่เศร้าครับ
งั้นได้สมมติอันนี้ผมมีอะไรจะมาเสนอถ้าผมมีเด็กเอ็นมาเสนอให้พี่ผมจ่ายให้พี่พอไหม
ฮะไม่เอาไม่เอา
จบ
ไม่เอา
น้อยไปนะ100,000
เขาบอกว่าอยู่ไหนเดี๋ยวไปหา
หาคนให้ได้ก่อนหาคนได้
คนก่อนรอหาคนก่อน
กางเกงดำใส่รองเท้ายี่ห้ออะไรนะเพื่อน
ยี่ห้อลาวิสตอง
ลาวิสตอง
พี่หัวเขียวพี่หัวเขียวครับพี่
พี่ในการ
ครับผม
พี่หัวเขียวมานี่เรามานี่เรามานี่เรา
พี่รับไปสองตัวนี้เป็นลูกหญิงใช่ไหมเนี่ย
คือผมมีเด็กเอ็นมาเสนอให้พี่ผมจ่ายให้พี่สนใจปะ
เด็กเอ็น
เอ็นอีกแล้วเหรอพี่
สอนปะสอนปะ
จ่ายให้
ผมจ่ายให้เอาปะ
ได้ไหมล่ะ
ไม่ลองคุยให้
หัวเขียวกับชมพูแบบ
อ๋อเหรอ2-1ได้ป่ะลองโทรคุยกับเขาดิสนใจไหมสนใจไหม
3-1ได้ไหมอ่ะป้าผมด้วยคนนึง
เฮ้ยเยอะไป
มันเยอะ
เจ้ากี่รูเนี่ยน้อง
เอางี้80 รูครับพี่
ไปถึงรูเลยครับเนี่ย
รูเยอะเริบอยู่
นี่
คำคมบาดใจคำคิด
จริงก็นะ
ฮะ
มาติกระตู้เดี๋ยวผมเช็คให้
ไม่สรุปสนใจไหมถ้าสมมติสองเอาแบบว่าคนเดียวแต่เข้าไปดูได้หลายคน
คนเดียวอะไรเงี้ย
ไม่เอาแบบ3 คนได้ไหมพี่ผมจะเอาแบบป้าไปด้วยอ่ะ
สองคนเนี่ยเดี๋ยวไป
ก็สองคนแล้วไปดูไง
ได้ครับได้
โอ้ยสูสีปักเลิฟ
งั้นเอางี้นะผมให้คนที่ประสบการณ์น้อยที่สุดโนเกียน้องชาย จัดการน้องรอบนี้พี่ให้
คืออะไร
เอาแบบนี้ครับเดี๋ยวผมไปยืนดูดีกว่าให้
โอเคน้องโนเกีย
คนเดียวเลยงั้น1-1ไอ้ที่เหลือดู
ได้ครับได้
โอเคครับ
งั้นเหรอ
เอางี้ดีกว่าครับผมขอ spoil ได้ไหมขอ spoil ผู้หญิงได้ไหม spoil ผู้หญิงมาให้ผมฟังหน่อยได้ไหม
เอาก่อน
บอกว่า
เขาอยู่ไหน
เขาบอกว่าเขาซาวดีบ้าง
เขาอยู่ไหน
เขาบอกให้เราส่งโลไปพี่เขามา
ไม่งั้นไปสถานที่เลยไหม
ไงนะพี่เอาไหม
ไปเจอที่บ้านปูเลยไหมไปเจอบ้านปูง่ายกว่า
บ้านอะไรนะ
เอาปะบ้านปูไหมง่ายกว่าไหม
อุ้ยชอบเลยครับ
ก๊อตเพื่อน
โนเกียชอบ
ขออนุญาตถอดก่อนนะ
นะถอดเลย
พี่คอนพี่กูให้ไหม
เจอกันบ้านปูพี่ผม
ไปเจอบ้านปูเลยครับ
โอเคครับผม
โอ้โหฮัลโหลป้าป้า
จริง
ทางไหนวะ ไม่เคยมาซะด้วยดิ
ไม่เคยมาแต่มาถูกนะ
จุดขายยาเก่าพี่
งั้นเดี๋ยวผมให้ฟังแบบนิดเดียวแล้วผมก็ปิด
ฮัลโหลครับ ฮัลโหลครับได้ยินหรือเปล่าใช่ครับใช่ครับ
ด้วย
ไอแปะซะด้วย
เปล่าหมายถึงว่าผู้ชายสองอะครับโอเคใช่ครับหมายถึงว่าผู้ชายสอง
เอ๊ะ เหลือหนึ่งคนแล้วเหลือหนึ่งคนแล้วไม่เป็นไร
ตอนนี้เหลือหนึ่งคนแล้วครับตอนนี้หนึ่งคนแล้วครับ หนึ่งเหมือนเดิมครับ ก็ตามที่ดีไว้เลยครับ ไม่มีครับไม่มี
เออเราจะไปฟังตรงไหนวะเราก็ต้องไปแอบก่อนปะวะ
อันนี้ต้องแอบเหรอครับพี่
อะไรนะครับ
ไปแอบนะ
เราต้องแอบปะวะคนไหนเนี่ยคนที่ไหนคนที่เล่นเขาคนไหนเนี่ย
นุกเกียร์
โอ้ข้างบนข้างบนข้างบน
คนไหนที่เสียน้
คนเย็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 น
เนี่ย
เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่
ำเฮ้ย
ใช่
เอาปะเนี่ยสรุปใช่ปะเนี่ย
เองนั่นแหละ
ไม่ใช่
เองนั่นแหละ
เอาไม่ใช่เอาป๊าเอาป๊าเอาป๊า
ไม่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 เดี๋ยวบินเดี๋ยวบินเดี๋ยวบิน
เอ้ยเดี๋ยวบินเหมือนกัน
อย่างไง
ไอ้ก๊อต
เดี๋ยวบินเหมือนกัน
งั้นมึงสองตัว
ปิดเสียงเอา
กลัวเหรอ
ก๊อตมึงคิดว่ากูกลัวไหมล่ะ
เออ
ไปเลยเอาเลย
ลั่นดิไอหัวเขียวพี่เลือกเอง
กลัวเหรอ
พี่เลือกเองเลยหัวเขียว
เออมันก็ไปดิ
เห็นปะ
มางั้นกูเองเพื่อน
สวย
เราไปหาห้องอยู่ก่อนไหม
เราไปหาห้องอยู่ก่อนไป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 
ห้องที่แบบว่า
คือนั่นนะครับข้างบนเป็นผมเป็นผู้จัดการครับน้องชายผม หัวเขียวขึ้นไปได้เลยครับอยู่ข้างบน ผมไปส่งครับ ฮัลโหลครับน้องชายพร้อมไหม ยังไงก็ลองคุยกับพี่เขาดูนะ ลองทำความรู้จักอะไรก็ ถ้าสมมติถ้ามันเลยเวลาพวกผมต่อเวลาให้น้องเลยนะครับยังไงก็ต่อเวลาได้
เดี๋ยวผมรับผิดชอบ
ไม่ได้ค่ะพอดีว่าต้องไปมันอีกที่หนึ่งค่ะ
อ๋องั้นได้ครับมัน5 นาทีโอเคครับได้ครับ
เดี๋ยวจับเวลาตั้งแต่ตอนนี้เลยนะ
ได้ครับ
ค่ะ
อันนี้ต้องทำไงบ้างครับ เนี่ย
เราทำอะไรเป็นบ้างอะ
ผมแบบซิงเลยครับผมโสดซิงจัดอะ พี่สาวช่วยเปิดให้ผมหน่อยได้ไหม
ได้ค่ะ
อีหัวเขียวมันสุดจริง
ไม่ได้ครับอมได้ไหม
ขอปล่อยไหนด้วยเฮีย อีเหี้ยอีเวน อีเฮียพระเจ้า ฮัลโหลครับเคลียร์แล้วครับเคลียร์แล้วครบเวลาหรือยังครับ
ครบแล้วค่ะครบแล้วค่ะ
โอเคขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ เฮ้ย อันนี้สอบถามได้ไหมว่ารับปกติไหมครับรับตลอดหรือเปล่า
กูชิบหาย
ฮัลโหลครับคุณผู้หญิง
คุณผู้หญิง
อันนี้คือรับตลอดหรือเปล่าครับหรือแบบว่ารับเป็นช่วง
แล้วแต่ผู้จัดการครับ
อ๋อ
ใช่
อันนี้เราเวลาติดต่อนี่ต้องติดต่อเบอร์ไหนครับเนี่ย
เบอร์ที่โทรไปเลยค่ะ
โทรมาเหรอ
เนี่ยผู้จัดการเขานี่เอาถามผู้จัดการเขาดิ
เบอร์8
ฮัลโหลครับผู้จัดการครับนี่มีผู้จัดการอยู่นี่หรือเปล่า
ใช่ครับว่าไง ว่าไงครับ
คือเหมือนน้องผมจะขอเบอร์ผู้จัดการไว้ครับขอเบอร์ผู้จัดการไว้หน่อยได้ไหม
เบอร์ผู้จัดการเบอร์ไหนล่ะครับไว้เพื่อผมใช้บริการอีกรอบหนึ่งเลย
572385ครับ
572385เหรอเรียบร้อยครับเรียบร้อยขอบคุณครับ
แถวเนี้ยแม่งเถื่อน บอกตรงๆนะ ถ้าไม่แน่จริงอยู่ไม่ได้